สวัสดีครับ วันนี้เป็นเท่าแก่บ้างครับ ก็ อาจารย์ผมมาแล้วนะครับคนขับได้คนขับแล้ว สไตล์คนละเรื่องเลยครับคนละเรื่องกับที่เราตั้งหนวดตั้งอะไรเกี่ยวเลยครับก็ ถ้าเกี่ยวข้องเกี่ยวดีแต่แปลงนี้ดูแล้วน่าจะเกี่ยวง่ายอยู่ครับดูแล้ว แต่ปัญหาตอนนี้ก็คืออุปสรรคครับทางลมครับ ถ้าไปไม่ถูกทิศทางก็ต้อง กลับมาแดกขี้ตัวเองครับนี่อาจารย์กบครับ อาจารย์กบก็จะเน้นสายนะครับสายกินครับ แล้วสไตล์การตั้งหนวดก็ แปลกๆครับ เนี่ย
กลาง
มันต้องเจาะกลางนะครับเจาะกลางแบ่งกันครับเดี๋ยวมาดูอาจารย์กบจะเจาะไหมปีที่แล้วผมก็มาเกี่ยวแปลงนี้ ปีที่แล้วมากับอาจารย์บอย เนี่ยมันจะกินขี้ตัวเองครับ เนี่ย ลมมันมาทางเนี้ยเนี่ยอาจารย์กบ มันต้องเจาะกลางครับไม่เจาะไม่ได้ครับ ดูอาจารย์ผมขับบ้างดูนี่คือเซียนครับ เซียนนครนายกครับมาเจอ ข้าวปราบเซียนมหาราชครับ ผ่านเลยนะครับ เมื่อคืนก็แปลง control ครับก็แปลงไปขวาครับผมขับด้วยไม่ได้แล้วคราวนี้ เพราะว่าเป็นขวาแล้ว เนี่ยเขามาตั้งปากไงครับ นี่ขี้หนาครับ อาจารย์กบถอยครับ เนี่ยครับอยู่กับคนเก่งอยู่กับคนเก่งมันก็ต้องเก่งครับ เราก็จะได้วิชาเพิ่ม แล้วก็เราก็จะแบ่งกันเลยนะครับแบ่งล็อกกันเกี่ยว อันนี้กินลายสวนครับลายสวนหนา กินลายนี้ก็จะลำบากหน่อยครับเพราะว่ากินขี้ตัวเองด้วยเนี่ย ผมบอกทำเลยครับตรงไหนมันเกี่ยวข้องเกี่ยวดีทำเลย จะได้วิชาเพิ่ม มันยัดแล้วเห็นมันยัดเต็มล่างแล้ว โบเริ่มทำงานแล้ว คราวนี้ลายหมูครับลายนี้หมู เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลึบ ยังไงอาจารย์บอกไม่พัน มันยาวแล้วมันเปียก มันก็ต้องพันครับ ในแปลงนี้ก็ถือว่าห่างๆนะครับ แล้วก็ไล่หักหลังด้วย ก็สบายใจแล้วครับมีคนขับเก่งๆอยู่เราจะได้ไม่เสีย ชื่อพ่อส่งด้วย ทีมงานก็ต้องเก่งทุกคันนะ นี่ระดับรถอาจารย์ นี่ขนาดมันไม่ใช่ฟางบินนะเนี่ยแต่ลมมันมาทางนี้ แต่ตัวนี้ก็ถือว่า มันไม่หนาครับแต่ข้างล่างดินมันแห้งมันไม่เป็นตม เดี๋ยวมาดูรถเซียนบ้างครับรถเซียน เพชรพลอยการช่างครับ ก็กินครึ่งปากได้ไงอ่ะ กินครึ่งปากได้ไงเต็มๆนี่ นี่ โอ้ นิ่มๆครับนิ่มๆครับรถจานเพชรครับ นี่ลายสวนนั่นนี่กินลายสวนนั่นนี่ หมูหมูนะครับคนเดียวบิ้งใหญ่ๆ น่าจะเกี่ยวลืมครับวันนี้น้ำอ้อยไม่อยู่ครับน้ำอ้อย แปลงนี้ก็ถือว่าไม่ยากครับไม่ยากมากครับแล้วก็ตอนนี้แดดมันมาแล้วครับแดดมา ก็ดีใจครับได้คนขับเก่งๆมาอยู่ด้วย ผมก็จะได้วิชาเพิ่ม แต่สไตล์การขับการตั้งอะไรคนละแบบกันเลยครับ เราเคยตั้งแบบหน้าปีแล้วเกี่ยวได้อะพอมาอยู่นี่อะไม่ได้ครับเกี่ยวไม่ได้ไปไม่ได้ นี่มาดูความหนาของข้าวครับ แปลงนี้ถือว่าไม่หนามากครับแต่ว่าต้นมันใหญ่แล้วก็ตอนนี้มันแห้งนะครับ นี่คือระดับอาจารย์นะครับชั่วโมงบินเขา20 ปีแล้วนะครับ จากที่ว่าเกี่ยวมะลิ ยากๆที่บ้านมาเจอที่นี่โอ้โหเป็นเรื่องนะครับ นี่เห็นไหมเจาะ ขนาดเปิดนะครับเนี่ย เปิดเนี่ยลมมันตีมาทางนี้ กลับมาเหนื่อยกว่าเดิมครับแดกขี้ตัวเองอีก แต่ถ้ากิน ลายหลังไปมันก็ได้ครับไม่ได้กินลายสวน ก็ไปได้ ที่จริงไปนู่นกลับนู่นก็ได้ครับ ไม่ต้องย้อนมานี่ เกี่ยวยากไม่พอนี่ก็ต้องดูทางลมหน่อยนะจัดกบกลับด้านเดิมครับ นี่กินสวนนะครับกินสวน กรรไกรเราไม่ดีแล้วตั้งแต่ไปกินตอมาครับกรรไกรดังครับ โอ้ตู้หนักแล้วครับตู้หนักแล้วหนู เบาอาจารย์โอ้ย ติด ฮะ ติดตู้แล้วมั้งนั่น ฮะ มี อะไรเมื่อวานยังบอกว่าตู้เบาอยู่เลย ติดตู้แล้วอาจารย์ เต็มเลย เร่งน้อยไป แล้วก็ นี่กินสวนต่ำไป อาจารย์ได้กำลังดีเลย เสียประวัติเลยขับรถมาไม่เคยติดตู้ ก็เร่งค่อยบ่
2,000 2,300ก็2,300ใช้ทางขึ้น
โอ้โห เดี๋ยวติดตู้ครับช่วยกันแก้กันครับเกือบจะดีแล้วครับ